สวัสดีครับ ผมเมฆเอทีนะฮะ <laughs> ฉลองทำคลิปหลังจากที่เอ่อเริ่มดังเริ่มดัง <laughs> ดังหรือเปล่าวะ หลังจากที่ผมนะฮะได้มีโอกาสไปออกคลิปของตัวขายดีนะฮะก็คือรายการ Auto Guru นะฮะ <laughs> ซึ่งในในหัวข้อใน topic วันนั้นเนี่ยก็จะเป็น topic หัวข้อ รถหรูผู้บริหารในราคาหลักแสนนะฮะก็คือว่าเราก็ไปเป็นตัวประกอบของเขาแหละ <laughs> ซึ่งเขาก็มีการ survey ข้อมูลต่างๆนะฮะจากคน หนึ่งร้อย คนแล้วเราก็แอบไปเสือกมาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะฮะในวงการรถอ่ารถหรูผู้บริหารนะฮะถ้ามีการ survey คน หนึ่งร้อย คนนะหนึ่งร้อย คน พบว่ามีรุ่นหนึ่งที่เป็น top one นะฮะก็คือรถ Toyota Camry นะฮะซึ่งก็โดนใจผมอยู่แล้วใครเคยดูคลิปผมเนี่ยผมก็จะพูดบ่อยๆว่ารถที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือรถ Toyota Camry นั่นเองนะฮะอ่าตัวที่สองนะฮะก็จะเป็น Honda Accord นะฮะก็ตามมาติดๆประมาณ สี่สิบ คนนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Hyundai เอช วัน นะฮะเอาจริงๆแล้วนะผมก็เห็นด้วยนะฮะกับผลโพลที่ออกมาคือ Toyota Camry อยากจะรีวิวเบนซ์โชว์อ่านานๆได้ออกรายการนอกนะฮะก็โชว์ Mercedes-Benz แต่อยากบอกว่าคันนั้นเนี่ยมันขายถูกนะขายถูกยังอยู่ยังอยู่ อ่ะกลับมากลับมากลับมานะฮะก็คือว่า Toyota Camry เนี่ยคือเป็น top one ของรถผู้บริหารนะฮะผมก็พูดมาโดยตลอดนะฮะก็คือนั่งสบายนะผมขับกลับใต้เนี่ยเดี๋ยวคันนี้คันนี้อ่า คันนี้ คือทุกครั้งที่ขับ Toyota Camry นะผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ relax นะฮะลองลองมานั่งดูนะฮะด้วยการออกแบบสรีระซึ่งลองมาขับดูจะมีความรู้สึกว่าเวลาขับ Camry เนี่ยมัน relax จริงๆนะฮะรวมทั้งวิสัยทัศน์ในการมองเวลาขับขี่เนี่ยมันไม่สูงเกินนะฮะมันก็มีความรู้สึกเวลาขับเนี่ยเรารู้สึกไม่เหนื่อยนั่นเองก็ทุกคนก็จะเหลือบมอง Toyota Camry Estimo นะฮะ Estimo เนี่ยก็ ที่เห็นชัดๆนะเขาก็จะดีไซน์เรื่องของสเกิร์ตหรือไฟ Daytime Running Light แล้วก็จะมีเรื่องของคอนโซลภายในต่างๆนะฮะซึ่งก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวนั่นเองนะครับซึ่งเวลาแต่งออกมาจากห้างอ่ะมันก็จะดูดีกว่าแต่งเองแล้วกันผมมีคันนี้นะปี สองพันสิบสี่ นะครับขายหน้าป้ายเนี่ยขายประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะวันนี้โควิด สิบเก้า จริงๆวางอย่างเงี้ยขายได้นะขายได้จริงๆแต่ว่าโควิด สิบเก้า แบบนี้จะมาไม่ลดราคาเลยมันก็แปลกๆนะฮะผมก็จะตัดราคาให้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะลดไปให้อีก สี่หมื่น นะฮะก็สบายๆนะก็หักเงินเดือนผมไปแล้วกัน <laughs> หรือใครไม่ชอบสีดำนะฮะผมมีสีขาวอีกคันหนึ่งอยู่ฟากกันโน้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างภาพเอาฟุตถ่ายให้แล้วกันนะคือตอนนี้เนี่ยผมมีไฮบริดอยู่ประมาณหกบวกหนึ่งนะโอ้นะก็คือมีคันหนึ่งที่พ่อตาวกลับไปใช้นะฮะแทนคันนี้นะซึ่งก็ได้เวลาเปลี่ยนรอบเปลี่ยนหน้าแล้วล่ะนะแต่ต้องบอกว่าดีจริงไม่ดีจริงไม่ขายนะฮะก็เปิดตัวมาเป็นตัวดีไซน์สีที่เปิดตัวเนี่ยปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เลยนะ ที่จอดอยู่ในไบเทคอ่ะต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะสีฟ้าสวยงามแบบนี้นะฮะตัว Minor Change นะฮะซึ่งผมมองว่ามันเป็น Big Change นะ Big Change เนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าเป็น All New ก็ไม่มีใครว่านะเอาจริงๆ <laughs> คือมัน change อะไรบ้างปกติ Minor Change ก็แค่เปลี่ยนกระจังหน้าใส่ accessory เล็กๆน้อยๆนะฮะตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะฮะก็จะเป็นปากาโฮ <laughs> เปิดมากขึ้นเปิดกระบังลมมากขึ้นนะฮะแหมนึกถึงร้านนวด <laughs> แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี แหม่เข้ามาหน่อยนึงนะถ้าเกิดตัวอื่นจะตัวเก่ากว่านี้ก็จะไม่มีนะฮะ Toyota Camry Hybrid นะฮะ มีอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะฮะโอ้ ถือว่าเยอะมากนะฮะหากเราเอาค่าน้ำมันตอนนี้นะฮะมา convert กลับมาเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะ ซึ่งตอนนี้ สิบห้า บาทเงินบาทเดียวเนี่ยที่ทำตกกันเตะทิ้งเตะขว้างเนี่ย คุณรู้ไหม Toyota Camry วิ่งได้โลกว่าๆสมมุติผมอยากจะไปซื้อปูปลาร้าหน้าปากซอย <laughs> ผมอยากไปซื้อปูปลาร้าหน้าปากซอยถ้าเราไปโบกมอไซค์รับจ้างตอนนี้เราเสียประมาณยี่สิบบาท บางทีก็โขกเป็นสามสิบ แต่วันนี้เราขับ Toyota Camry ไปซื้อปูปลาร้านะฮะสมมุติว่าห้ากิโลเราจ่ายแค่ห้าบาทเท่านั้นเอง ประหยัดกว่าวินมอเตอร์ไซค์อีกนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในยุคสถานการณ์ผมมองว่าเริ่มที่จะคลี่คลายจะเล่นมุกขี้ควายหน่อยไม่เล่นแล้ว สถานการณ์โควิดเริ่มจะคลี่คลายแล้วนะฮะแต่ผมบอกเลยนะว่าตอนนี้โชว์รูมหลายๆโชว์รูมนะฮะต่างก็ที่จะปรับตัวลดราคาทั้งนั้นหากท่านกำลังมองหา Toyota Camry นะฮะหากหรือมองรถรุ่นอื่นเนี่ยผมมองว่าเป็นช่วงโอกาสทองที่ต้องช้อนดูรถหากท่านไม่ลำบากมากมายนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาแล้วเริ่มมีการเปิดประเทศเปิดผ่อนปลนในเรื่องของอาชีพต่างๆมากขึ้นนะฮะผมมองว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะนะฮะสำหรับท่านกำลังจะช้อนรถ Toyota Camry ซึ่งผมลดราคาเนี่ยมากมายนะอย่างคันนี้เนี่ยเป็นตัว ดี วี ดี นะฮะผมขายปกติเนี่ยขาย หกแสน กว่านะตัว ดี วี ดี ไม่ใช่ตัว เอ็ม พี สาม นะ ตอนนี้ผมขายอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า เท่านั้นเองนะฮะปี สองพันสิบสาม ด้วยนะฮะไม่ถึง หกแสน หากท่านกำลังมองหารถอยู่ช้อนได้เลยนะฮะยังไม่พอรถไม่พอเรายังช่วยผ่อนอีกด้วยอ่าเผื่อคุณมองว่าเฮ้ยคุณเมฆมันยังไม่คลี่คลายยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ท่านขับฟรีถึงสามเดือนผมไม่ได้ลดเฉพาะรถเล็กนะรถใหญ่ผ่อนเป็นหมื่นผมก็ช่วยคุณผ่อนหนึ่งงวดคุ้มไหมล่ะ <laughs> ซื้อไปก็ถูกถึงแล้ว คุณยังได้ช่วยผ่อนจากผมไปอีกหนึ่งงวดและขับฟรีไปอีกสองงวด โคตรคุ้มเลย ซึ่งผมมองว่าเราผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดมาแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยหากท่านต้องการสนใจรถ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีโมเดลอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผมกำลังจะทำคลิปลดราคาให้ดูอัปเดต Stock แบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาทองของท่านแล้วนะฮะ ท่านสามารถติดตามการรีวิว หรือการอัปเดต Stock เนี่ยตามช่องทางด้านล่างนี้นะฮะ ท่านก็จะได้พบรถราคารถในฝันในราคาที่ท่านต้องการนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เราถือว่าครบถ้วนนะคุณโอ๊ตในการอัปเดตรถ Toyota Camry นะฮะ ต่อไปผมจะอัปเดตรถโมเดลไหนนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ